สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมาทำเยอะมากขนาดนั้นเนาะหลักๆเนี่ยก็คงจะมาเปิดกาชาตู้ตัวละครใหม่ที่เพิ่งได้อ่าทำการ preview ไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยก็มีแอบไปหยอดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็ได้เรนจิมาตัวหนึ่งเนาะแต่ใจมันก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่พอน่าจะต้องแบบไปเอามาเพิ่มอีกนะครับผมวันนี้เนี่ยก็เลยเตรียมเพชรมาเอาไว้ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรนะฮะโดยประมาณเนี่ยถ้าหากว่าจะตีกลมๆก็คงจะหมุนได้สักสิบโลโดยประมาณเนาะอ่ะโอเคนะครับผมตู้นี้เนี่ยก็จะเป็นตู้นะฮะใครที่ยังไม่ได้ไปดูรีวิวตัวละครนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็ไปลองดูรีวิวกันเลยละกันบอกเลยว่าหน้าตู้ทุกตัวเนี่ยเก่งเกือบหมดนะครับผมโดยเฉพาะตัวของสาย พี วี พี อย่างอิชิดะอุริวนะครับผมแล้วก็ตัวของสาย พี วี อี ที่เอาไว้เน้นตี raid บอสกิลนะครับผมอย่างอุคิทาเกะจูชิโร่นะฮะในร่างของเรโอนะครับส่วนตัวของเรนจินะครับผมเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังไม่มีตัวที่ดีกว่าเรนจิเนาะมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะตีกิลได้ค่อนข้างแรงนะครับผมแต่ว่าใช้ในโหมดที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงไปนิดนึงนะครับผมอ่ะทั้งสามตัวนี้นะครับเราจะได้ตัวละครตัวอะไรกันมาบ้างเนาะขอดูหน้าตู้กันนิดนึงนะครับผมถ้าหากว่าเปิดครบ ยี่สิบห้า ครั้งนะฮะสามารถเลือกได้ถึงตัวไม่ต้องถึงก็ได้มั้งนะฮะถ้าพร้อมรับชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับ กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
ว่าแล้วก็อย่ารอช้ากันนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็ไปเปิดตู้กาชาฟรีกันก่อนละกันนะครับล้างเกลือก่อนสักหนึ่งครั้งนะครับผมเกลือเนี่ยจะได้ไม่ติดเรามากเกินไปนะครับผมล้างออกจากตู้นี้ไปก่อนเนาะเออเห็นไหมเนี่ยล้างออกไปเลยนะครับผมเกลือผีเสื้อตัวเดียวนะฮะ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราขัดเกลือออกไปแล้วนะฮะต่อมาเนี่ยก็มาถึงของจริงกันบ้างแล้วนะครับทั้งหมดนะครับผมสิบโรนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปเริ่มกันเลยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยขอตัวละอ่าอย่างละหนึ่งตัวแล้วกันนะครับผมไม่โลภไม่ไม่โลภเลย <laughs> ขออย่างละหนึ่งตัวนี้ก็ดูขอเยอะเกินไปหน่อยหรือเปล่าอุ้ยบินมาสามตัวฮะเอ้ยเอ้ยโอริฮิเมะมาตั้งแต่แบบ โลแรกเลยฮะอ้าวแล้วดิได้ลุ้น
恐怖の存在しない戦いなどない。
ได้ลุ้น โอ้โห เบียคุยะโอ้โหได้ลุ้นแต่ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะครับผมตัวออกหลังตู้ไปเลยตัวนี้ยังไม่เคยมีนะ
前
ถือว่าก็ยังดีอยู่นะครับผม
袖の白雪。
จะได้เอาไปใช้งานนะฮะ ไปกันต่อครับผม จะมีรุ้งเพิ่มมาอีกสักตัวไหม มีไหม เอ้ย
挽回に心がないって、そんなこと本気で言ってんのか。
เหมือนโทชิโร่เลยโอ้โหไอเชี่ยเอ้ยกูว่าแล้วเชียว ไม่น่าไปทักแม่งเลยสัตว์โทชิโร่ร่างนี้รู้สึกว่าผมมีอยู่แล้วนะเหมือนถ้ารู้สึกว่าตัวเนี้ยน่าจะห้าทับห้าแล้วด้วยซ้ำเนาะหมายถึงว่าแบบเอาตัวเนี้ยไปขัดเพิ่มมาก็คือห้าทับห้าแล้วเฮ้ยแต่มันมาสองตัวแต่มัน หลังตู้หมดเลยอ่ะแชทโอ้โห จบแล้วดิเบียคุยะตัวนี้ก็มีไปแล้วโอ้โหผมก็นึกว่ายังไม่เคยได้ แต่ไม่เป็นไรฮะมาโรแรกนะครับผมก็มาสองตัวแล้วถือว่าประเดิมได้ดีเนาะหลังจากที่เราไปขัดเกลือมาก่อนไปต่อไปนะครับผมไปกันโรที่สองนะครับนับเป็นโรที่สามไปเลยละกันเนาะเออนับเป็นโรที่สามไปเลยละกันนะฮะมาเพิ่มอีกหรือเปล่าบินมาสามตัวสามตัวตัดตัดเอ้ย สองตัวแต่ลุงสองตัวแต่ลุงแชท
一度拾ったこの命、
เฮ้ยมาแล้วอุคิทาเกะ
護廷のために死なば本望。
ใช่ไหม เฮ้ย มันมาแล้วครับ โอ้โห ตัวที่เก่งที่สุดในตู้นี้ อุคิทาเกะจูชิโร่ฮะมาแล้วหนึ่งตัว แม่เจ้าของจริงเลยฮะผมกลับมาเล่นทีไรเกมนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังยกเว้นตู้สิบปีที่ผ่านมา เออ เอาดิมันอยากให้เรากลับมาเล่นจัดๆเลย นะครับผมถือว่าโดนไปยังไม่เจ็บนะฮะที่เหลือเหลือแค่แบบอูริวแค่ตัวเดียวแล้วจะมาเพิ่มอีกหรือเปล่าในโรนี้ ฮึบ
これが僕の覚悟だ。
เฮ้ย เฮ้ยแชท โอ้ แย่เลยโอ้โหแล้วมัน มันมาสองตัวเดียว เปิดยังไม่ถึงสาม อยากให้เรากลับมาเล่นจัดเลยอะดิโอ้โหเกมบอกหายไปเป็นปีพี่กลับมาเล่นสักทีเถอะผมอ้อนวอนให้กับตัวละครตัวใหม่ ที่มานะตอนนี้แล้วเป็น meta ใหม่ด้วยโอ้โหของจริง Level Five ไอ้เหี้ยแบบดวงมันยังไม่เคยตกจริงๆเลยสำหรับเกมเกมนี้นะฮะถือว่าปิด job ได้สวยแล้วผม กดไปแค่สามครั้งอะ กดไปแค่สามครั้งรวมของเรนจิที่แบบผมกดไปตั้งแต่ตอนแรกอะครั้งหนึ่งนะฮะตอนนั้นก็คือหยอดเล่นๆคิดว่ามันอาจจะยังจริงๆไม่ได้คิดว่าอาจจะยังไม่เก่งหรอกแต่ว่าตอนแรกกำลังลังเลอยู่ว่าจะเปิดดีหรือว่าไม่เปิดดีนะครับผมแต่พอได้รู้ว่าเอออิชิดะเนี่ยมันเป็น meta ใหม่ของ พี วี พี ที่มันจะมาแบบตบทุกตัวใน meta ปัจจุบันทิ้งไปครับผมก็เลยตัดสินใจอ่ะแม่งเปิดก็เปิดนะครับผมอย่างน้อยสองตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่แล้วก็เรนจิเนี่ยก็มันได้มาแล้วตั้งแต่ roll แรกนะครับถือว่าโอ้โหรอบนี้ไม่เจ็บตัวมากจนเกินไปเนาะใครที่แบบว่ากำลังนั่งดูอยู่แล้วก็สาบแช่งแล้วก็ยืนกำหมัดอยู่นะครับผมสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอย่าถมถุยเยอะนะฮะเออแค่นี้เลยละกันนะครับผมในคลิปคลิปนี้เนาะ ไม่นานเท่าไหร่ก็อุตส่าห์เตรียมเพชรเอาไว้สัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรใช้ได้แค่แบบนิดเดียวเองแย่เลยนะครับผมขี้เกียจขัดเยอะนะเว้ยขัดเยอะเดี๋ยวแบบตัวใหม่ๆมามันอาจจะได้ไม่ได้เปิดอีกเดี๋ยวเก็บเอาไว้เปิดตัวใหม่ๆก่อนละกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับถ้าหากชอบคลิปเปิดกาชาแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Bleach Brave Souls กันไว้ด้วยละกันนะครับผมยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายน้องๆทุกคน